สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นการแปลคำบรรยายของอาจารย์ยายโดโลเรส แคนนอน สำหรับชื่อต้นฉบับของคลิปก็คือ Finding Your True Self มาจากช่อง Ozark Research Institute โดยการบรรยายนี้มาจากงาน Transformation Conference ปี สองพันสิบสอง อาจารย์ยายโดโลเรส แคนนอนนะครับ เป็นหนึ่งในไอดอลของผมเช่นเดียวกัน ผมขอเล่าประวัติของเธอคร่าวๆให้ฟังเผื่อท่านใดอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ อาจารย์ยายโดโลเรส แคนนอน เป็นนักสะกดจิตบำบัดและนักค้นคว้าเรื่องจิตวิญญาณ ผู้บันทึกความรู้ที่หายสาบสูญ เธอเกิดในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่เซนต์หลุยส์ รัฐมิสซูรี เธอเข้าเรียนและอาศัยอยู่ที่เซนต์หลุยส์จนถึงการสมรสของเธอเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด กับเจ้าหน้าที่นาวิกโยธิน เธอใช้เวลา ยี่สิบ ปีต่อมาในการเดินทางไปทั่วโลกในฐานะภรรยาของนาวิกโยธิน และเลี้ยงดูครอบครัว เรียกได้ว่าเธอเป็นแม่บ้านนั่นแหละครับ ต่อมาเธอได้เรียนรู้เรื่องการสะกดจิตตามสามี ผู้ซึ่งก็ได้รับการสอนมาเช่นเดียวกัน และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เธอได้พัฒนาเป็นการสะกดจิตย้อนอดีตชาติ และได้รับองค์ความรู้มากมาย จากทั้งลูกค้าและเหล่าดวงจิตผู้คอยดูแลเส้นทางชีวิตมนุษย์ ซึ่งงานของเธอก็มีความคล้ายดอกเตอร์ไบรอัน แอล ไวส์ ทว่านอกจากเรื่องของจิตวิญญาณแล้ว เธอยังสนใจเรื่องการสื่อสารจากมนุษย์ต่างดาวอีกด้วย หนังสือของเธอถูกเขียนเอาไว้มากมาย และมีอยู่สองเล่มที่ได้รับการแปลและจำหน่ายในภาษาไทยแล้วนั่นก็คือ Between Death and Life และ Five Life Remember โดยทั้งสองเล่มเป็นลิขสิทธิ์ของสำนักพิมพ์ Seed of Love คุณยายเสียชีวิตแล้วเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมปี สองพันสิบสี่ เอาละครับ เรามาฟังเนื้อหากันได้เลย เมื่อคุณตกลงใจที่จะรับงานเหล่านี้ ฉันขอบอกว่าต้องระวังในสิ่งที่คุณตกลงใจที่จะทำไปในที่ที่เขาอยากให้คุณไป แต่พวกเขาได้บอกฉันหลายต่อหลายครั้งผ่านมาทางลูกค้า เมื่อคุณค้นพบความปรารถนาอันแรงกล้า คุณได้พบสิ่งที่คุณควรทำจริงๆ สิ่งที่คุณมาอยู่ที่นี่เพื่อลงมือทำ คุณจะไม่ป่วยและจะไม่แก่ลง เพราะคุณกำลังทำในสิ่งที่สมควรต้องทำ และคุณเองก็มีความสุขที่ได้ทำมันด้วย สาเหตุที่พวกเขาพูดแบบนี้อาจเป็นเพราะฉันได้พบพันธกิจของตัวเอง หลังจากการดูแลครอบครัวและทำสิ่งต่างๆมาแล้วหลายอย่าง นี่คือเหตุผลที่ฉันบอกว่าเหมือนฉันมีชีวิตหลายชีวิตในครั้งเดียว รู้ไหมคะ สามีของฉันต้องนั่งอยู่บนรถเข็นเป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี หลังจากที่เขาเกือบตายในกองทัพเรือ เนื่องจากร่างของเขาถูกบดขยี้ เราทิ้งสิ่งเหล่านี้ไว้เบื้องหลัง และเลี้ยงดูครอบครัวใหญ่ของเราต่อไป ก่อนที่จักรวาลจะบอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องก้าวสู่บทบาทใหม่ ดังนั้นคุณย่อมไม่มีทางรู้เลยว่าคุณได้วางแผนอะไรเอาไว้ คุณทำสัญญาอะไรเอาไว้ที่อีกฟาก ก่อนที่คุณจะลงมาเกิด ดังนั้นจงอย่าได้พยายามออกจากที่นี่เร็วเกินไป สิ่งที่ดีที่สุดของคุณอาจยังมาไม่ถึง เพราะคุณไม่รู้เลยว่าส่วนที่เหลือของสัญญามีอะไรบ้าง อย่างแรกที่คุณจะต้องทำก็คือ การกำจัดสัมภาระและขยะเก่าๆออกไปจากชีวิตเสียก่อน ต่อมาคุณจึงจะสามารถเคลื่อนไปสู่สิ่งที่คุณมาที่นี่เพื่อลงมือทำจริงๆ มีอยู่หลายคนที่มาหาฉันและบอกว่าฉันต้องการที่จะออกไปจากที่นี่แล้ว ฉันอยากปลิดชีพตัวเอง ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไป พวกเขาไม่รู้เลยว่าสัญญาที่เซ็นเอาไว้บอกให้ทำอะไรบ้าง แน่นอน หากคุณออกจากที่นี่เร็วเกินไป คุณย่อมต้องกลับมา กลับมาเพื่อที่จะลงมือทำมันอีกครั้ง คุณไม่ได้ออกจากอะไรเลย นั่นแหละค่ะ คือวิธีที่กฎแห่งกรรมทำงาน โอเค ฉันคงไม่พูดเรื่องสามคลื่นของอาสาสมัครมากเท่ากับปีที่แล้ว เพราะมันเป็นเรื่องที่ฉันพูดเป็นส่วนใหญ่เลยใช่ไหมคะ เนื่องจากมันเป็นหนังสือที่ฉันเพิ่งเขียนเสร็จเมื่อปีที่แล้ว และได้สร้างกระแสไปทั่วโลก ที่อยากจะบอกก็คือ มันจะมีคลื่นสามลูกของอาสาสมัครในโลกใหม่ แต่ก็อย่างที่บอกว่างานของฉันเกิดขึ้นมาจากการรวบรวมข้อมูลของผู้คนหลายพันคนที่ฉันได้พบเจอ จึงเกิดเป็นทฤษฎีเหล่านี้ขึ้นมา อย่างแรกเรามาคุยกันเรื่องโรงเรียนโลกกันก่อน พวกคุณทุกคนต่างเซ็นสัญญาเพื่อที่จะมาอยู่ที่นี่ที่โรงเรียนโลกแห่งนี้ และฉันจะพูดเรื่องนี้ก่อนว่าคุณมาถึงไหนแล้วในปี สองพันสิบสอง นี้ มีนักพูดอยู่หลายท่านที่พูดเรื่องของพระเจ้า ซึ่งทั้งหมดก็มีอยู่ในหนังสือของฉันด้วย และมีหลายแนวคิดที่มีความท้าทายในตอนแรก โอเค งั้นเรามาเริ่มต้นด้วยพระเจ้ากันก่อน ฉันมีลูกค้าอยู่จำนวนมากที่มาหาและมีรายการของคำถามอยู่เสมอ คำถามที่ถูกบ่อยมากก็คือ ตัวฉันมาจากที่ใด รวมทั้งทำไมฉันถึงได้มาอยู่ที่นี่ และฉันก็จะบอกพวกเขาว่าเราทั้งหมดมาจากที่เดียวกัน เขาบอกไม่ไม่ฉันอยากรู้ว่าบ้านที่แท้จริงของฉันอยู่ที่ไหน บ้านที่เป็นดาวน่ะ ไม่มีอะไรแบบนั้นหรอก พวกเราทุกคนมาจากที่เดียวกัน ส่วนดาวดวงอื่นก็เป็นเพียงแค่อีกหนึ่งโรงเรียนที่เราลงทะเบียนเรียนนั่นแหละ มันคือสถานที่ไว้เรียนรู้แต่ไม่ใช่บ้าน มันไม่ใช่บ้านที่แท้จริง เราทุกคนเริ่มมาจากที่เดียวกัน เราเริ่มต้นมาจากพระเจ้าหรือที่เรียกว่าต้นกำเนิด ในตอนที่หลายคนถอยกลับไปสู่ต้นกำเนิด กลับไปในตอนที่อยู่กับพระเจ้าก่อนจะเริ่มต้นการเดินทางที่ยาวนานเพื่อมากลายเป็นมนุษย์ มนุษย์เป็นเสมือนส่วนสุดท้ายจากทั้งหมดแล้ว แต่ฉันว่ามันคงเป็นส่วนที่แย่จริงๆนั่นแหละ เอาล่ะ เราทั้งหมดเริ่มต้นที่เดียวกัน เคยมีลูกค้าหลายคนที่กลับไปถึงตรงนั้น และได้รับประสบการณ์ซึ่งทุกคนอธิบายพระเจ้าในแบบเดียวกัน อย่างแรก คุณจะต้องก้าวข้ามแนวคิดที่ว่าพระเจ้าเป็นผู้ชายซะก่อน หากท่านพอจะเป็นอะไรได้ก็คงจะเป็นผู้หญิงนั่นแหละ เพราะผู้หญิงมีพลังแห่งการสร้างสรรค์ แต่ท่านไม่ใช่ทั้งเพศชายและเพศหญิง ท่านไม่มีเพศ และเมื่อทุกคนกลับไปอยู่กับพระเจ้า ที่ฉันพูดนี้หมายความถึงการสะกดจิตย้อนอดีตชาติที่ทำให้พวกเขากลับไปสู่จุดเริ่มต้น พวกเขาได้อธิบายในแบบเดียวกัน นั่นคือ พระเจ้าคือพลังงานที่มหาศาล พวกเขาอธิบายเหมือนกับว่าเป็นแสงสว่างจ้าขนาดใหญ่ บางคนบอกว่าท่านอยู่ในพระอาทิตย์ที่ไม่มีความร้อน บางคนเรียกว่าศูนย์กลางแห่งพระอาทิตย์ที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือคำพูดของพวกเขานะคะ มันคือแสงสว่างที่ใหญ่มากๆ และตอนที่พวกเขาอยู่ที่นั่น มันคือความรักที่เต็มเปี่ยม จนไม่มีใครอยากที่จะจากมา ทุกคนอยู่ที่นั่นด้วยกันและอยากอยู่ไปตลอด ไม่มีใครที่อยากจากไปเลย มีความรัก มีความงดงามอย่างมากมาย ในระหว่างกระบวนการย้อนอดีตชาติ เมื่อมีคนกลับไปถึงที่นั่น เขาจะพากันพูดว่า อย่าปลุกฉันนะ ฉันอยากอยู่ที่นั่น และหลังจากนั้น เมื่อพวกเขาเดินผ่านคนที่มีเซสชั่นต่อๆไป คนอื่นๆก็อยากได้ประสบการณ์ที่มีแบบนั้นบ้าง เป็นประสบการณ์ที่ได้อยู่กับพระเจ้า หนึ่งในคำถามที่หลายคนอยากรู้กันว่าพระเจ้าเป็นยังไงกันแน่ พวกเขาอยากที่จะสัมผัสบ้าน แต่เราบอกว่าสามารถให้ลองลิ้มรสดูก็ได้ แต่เมื่อเราทำให้เห็นจริงๆว่ามันเป็นยังไงกันแน่ คุณจะไม่อยากกลับมาสู่โลก แต่เราก็ให้เพียงพอที่จะรับรู้ได้ว่ามันเป็นแบบไหน มันสวยงามและงดงามจริงๆ พวกเขาบอกว่ามนุษย์ไม่อาจทำความเข้าใจพระเจ้าหรือต้นกำเนิดได้ทั้งหมดหรอก มันคือความยิ่งใหญ่ มันมหาศาลเกินกว่าเราจะจินตนาการได้ พวกเขาบอกว่าความเชื่อในพระเจ้าหรือแนวคิดของพระเจ้าที่พวกเรามี เป็นเสมือนแค่เส้นด้ายเล็กจิ๋วเท่านั้น เมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่เป็นจริงๆ พวกเราไม่อาจทำความเข้าใจกับความสมบูรณ์แบบที่เป็นได้ แต่เมื่อเปรียบเทียบกับผู้ที่ไม่ได้มีพื้นฐานของอภิปรัชญา หรือแนวคิดกับพระเจ้าที่พวกเรามี ความเชื่อความรู้ของเขามีขนาดที่เล็กจิ๋วกว่าเส้นด้ายที่ว่านี้ซะอีก มันยากที่จะทำความเข้าใจ แต่ก็นั่นแหละ คือกาวที่ประสานทุกอย่างเอาไว้ด้วยกัน หากมันหยุดแค่เพียงเสี้ยววินาทีเดียวเท่านั้น ทุกๆอย่างจะสูญสลายไปจนหมดสิ้น นั่นแหละค่ะ คือความทรงพลังของมัน และฉันก็ทำเรื่องนี้ไว้มากมายในหนังสือ เป็นเวอร์ชั่นที่ต่างกันไป นั่นคือนักฝันกำลังมีความฝัน ชีวิตคือภาพลวงตา มีแนวคิดบางเรื่องที่อาจจะทำให้คุณแปลกใจ รู้ไหมคะ อาคารหลังนี้ ห้องนี้จะไม่มีตัวตนได้เลย ถ้าพวกคุณทั้งหลายไม่ตัดสินใจที่จะมารวมกันที่นี่ในวันนี้ เรื่องนี้อาจยากเกินกว่าจะทำความเข้าใจกันได้ พวกนี้ล่ะคือแนวคิดที่ฉันได้รับมา การมีห้องนี้ช่วงเวลานี้เกิดขึ้นได้ มันเกิดมาจากสิ่งที่เรียกว่าจิตสำนึกที่รวมกันหรือ collective consciousness จนเกิดการสร้างสรรค์ ซึ่งก็คือเมื่อเราตัดสินใจที่จะมาที่นี่ เราจึงสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาจากพลังงาน ทุกๆสิ่งล้วนคือพลังงานและมันทำงานแบบนั้น เราเริ่มต้นด้วยการเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้า เป็นแสงที่สวยงาม พลังงานที่ยิ่งใหญ่ ความรักทั้งมวล เราทุกคนเริ่มต้นที่นั่น และพระเจ้าตัดสินใจว่า ท่านอยากเรียนรู้ ท่านอยากที่จะรู้ ท่านอยากรู้ อยากเห็น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ท่านได้ระเบิดออกไปทุกทิศทุกทาง บางคนเรียกว่าเป็นบิ๊กแบง และฉันก็มีคนจำนวนมากที่มาโต้แย้งในเรื่องนี้ แต่ว่าฉันเองเป็นแค่ผู้สื่อข่าว เป็นนักสืบนะคะ ฉันรายงานตามสิ่งที่ฉันได้รับ เอาล่ะ มันระเบิดออกมาทุกทิศทุกทาง และกลายเป็นประกายไฟเล็กๆที่บินไปทุกทิศทุกทางเช่นเดียวกัน ประกายไฟเหล่านี้บางส่วนกลายเป็นกาแล็กซี่ บางส่วนกลายเป็นจักรวาล และมีอยู่หลายส่วนมากๆที่ได้กลายมาเป็นจิตวิญญาณของแต่ละคน ในตอนที่ฉันได้พาผู้คนกลับไปค้นหาความจริงว่าแท้จริงแล้วคุณคือใคร ทั้งหมดที่เขาเห็นก็คือประกายไฟเล็กๆน้อยๆ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่วิญญาณของคุณเป็น ประกายไฟขนาดเล็กๆ พวกเราทุกคนเริ่มต้นกันแบบนี้ ตัวคุณไม่ใช่ร่างกาย คุณมีร่างกาย ร่างกายเปรียบเสมือนเสื้อผ้าที่คุณกำลังสวมใส่ในตอนนี้ เพื่อเล่นบทบาทที่คุณได้รับบนเวทีที่คุณมาอยู่ ทุกอย่างคือภาพลวงตา ไม่มีอะไรที่จริงสักอย่าง ฉันเคยพาคนเข้าสู่ช่วงความตายในชาติก่อนๆ เมื่อเขาไปอยู่ทางฝั่งโลกวิญญาณ และมองย้อนกลับมาในชีวิต พวกเขาบอกว่ามันเป็นเพียงแค่ละครเท่านั้น ฉันเคยเห็นนักแสดงที่กำลังเตรียมตัวเพื่อออกมาเล่นบทบาทของเขา ฉันเห็นพวกเขาที่ขอบเวที เตรียมพร้อมที่จะขึ้นมาแสดง พวกเขาพูดว่า ตอนที่ฉันอยู่ที่นั่นมันยากมากเลยนะ แต่พอมาอยู่ฟากนี้แล้ว มันก็เหมือนแค่พริบตาเดียวเท่านั้น พวกเราล้วนติดอยู่ในภาพลวงตา ดังนั้นตัวคุณจึงเป็นทั้งผู้อำนวยการสร้างผู้กำกับ และนักแสดงในบทละครของตัวเอง คุณยังเป็นคนเขียนบทละครตัวเองด้วย แต่บทจะเขียนไปเรื่อยๆ ระหว่างที่คุณกำลังแสดงอยู่ รู้ไหมมันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าคุณสามารถเปลี่ยนบทได้ตลอดทุกเมื่อที่ต้องการ คุณไม่ชอบฉากนี้เหรอ ก็เปลี่ยนมันซะสิ เรามีพลังมากขนาดนี้แต่เราไม่รู้ตัว คุณเป็นนักแสดงที่แต่งตัวไปตามบทบาท และเมื่อพระเจ้าระเบิดออกเพื่อส่งพวกเราออกมา ท่านพูดว่าจงไปเรียนรู้นะ ลูกๆของเรา จงเรียนทุกอย่างเท่าที่จะเรียนได้ มีประสบการณ์ทุกอย่างเท่าที่จะมีได้ ท่านบอกว่าไม่มีสิ่งที่เลวร้าย ไม่มีสิ่งที่ดีงาม มีเพียงแค่บทเรียนกับประสบการณ์ และคุณเป็นผู้เลือกสิ่งเหล่านี้ ทุกครั้งที่คุณกลับมามีชีวิต คุณได้เลือกสิ่งที่จะมาเรียนรู้ด้วยตนเอง แน่นอน เราทุกคนย่อมประสบกับสิ่งเลวร้ายบ้างในชีวิต และนั่นก็คือชีวิต แต่คุณได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้าง จำได้ไหมว่าคุณสร้างมันขึ้นมาเพื่อเรียนรู้บางอย่าง คุณสร้างมันขึ้นมาเอง บางทีก็ยากกว่าที่ควรเป็น แต่คุณสร้างมันขึ้นมาเพื่อเรียนรู้บางอย่าง และฉันก็มีลูกค้าที่ถามคำถามเหล่านั้น เขาบอกว่าไม่เห็นได้เรียนรู้อะไรเลย มันก็เป็นเพียงแค่ประสบการณ์ที่เลวร้ายเท่านั้นแหละ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณเห็นว่าตัวเองไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย คุณก็ต้องกลับมาเรียนชั้นนั้นอีกรอบนะสิคะ โลกนี้ไม่ได้เป็นอะไรที่มากกว่าโรงเรียนที่คุณลงทะเบียนมาเพื่อเรียนรู้ ซึ่งยังมีโรงเรียนอีกมากมายอยู่ข้างนอกนั่น ในตอนแรกเริ่ม พระเจ้าพูดว่าจงเรียนรู้ทุกสิ่ง ทุกอย่างเท่าที่เป็นไปได้ สิ่งที่ลูกไม่เคยแม้แต่จินตนาการ จากนั้นก็จงนำสิ่งที่ได้เรียนรู้กลับมาหาเรา และเมื่อเราเรียนเสร็จสิ้น เราได้รับบทเรียนทุกอย่าง เราก็นำข้อมูลทั้งหมดมาดาวน์โหลดลงคอมพิวเตอร์ขนาดยักษ์ ซึ่งก็คือพระเจ้าหรือต้นกำเนิด ฉันเคยถามเขาครั้งหนึ่ง แล้วพระองค์ทำยังไงกับมัน เขาบอกว่าก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง สร้างขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ดังนั้นมันจึงไม่มีวันจบ และเมื่อคุณเริ่มต้นในโรงเรียนที่เป็นดาวดวงอื่น มิติอื่น คุณต้องรู้ว่าทั้งหมดนั้นคืออะไร และฉันพิสูจน์ด้วยการพาพวกเขาไปเป็นร้อยๆคน ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาจะไปที่ไหนกัน ฉันคิดว่าพวกเขาจะแค่กลับไปอดีตชาติ แต่พวกเขาเดินทางไปดาวดวงอื่น มิติอื่น และพวกเขาก็เรียนรู้สิ่งที่มีให้เรียนที่นั่น แต่พอพวกเขามายังโลก เขาบอกว่ามันคือดาวที่ยากที่สุดในจักรวาล มันหนาแน่นที่สุด หนักมากที่สุด พวกเขาไม่อยากมาที่นี่ มันยากมากๆ บนดาวดวงอื่นสนุกกว่ามาก และในโลกวิญญาณก็สนุกกว่ามากด้วย พวกเขาอยากอยู่ที่นั่นมากกว่ามาที่นี่ พวกเขาได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ที่นั่นมีอยู่ทุกอย่าง มีโรงเรียนในโลกวิญญาณ ฉันเขียนไว้ทั้งหมดแล้วในหนังสือ แต่เมื่อพวกเขาตัดสินใจที่จะมายังโรงเรียนโลก ก็ได้รับคำตักเตือนว่า นี่จะเป็นงานที่ยากมากๆ คุณรู้ใช่ไหม เมื่อคุณเลือกมายังโลกแล้ว มันจะเป็นโรงเรียนที่ยาวนานมาก คุณจะออกจากโรงเรียนนี้ไม่ได้จนกว่าจะเรียนจบ คุณต้องเรียนทุกระดับชั้น ทุกขั้นตอน ไม่สามารถกระโดดจากอนุบาลแล้วข้ามไปมหาวิทยาลัยได้เลย คุณต้องเรียนคลาสนี้ให้จบก่อนที่จะไปยังคลาสต่อไป ถ้าคุณสอบตกคลาสนี้จะไม่มีการตัดสินใดๆ คุณแค่ก็ต้องกลับมาเรียนซ้ำใหม่อีกรอบ ตัวฉันก็มีลูกค้าอยู่หลายคนที่เรียนคลาสเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า พวกเขาใช้ชีวิตไปสี่ห้าชาติกับผู้คนเดิมๆ สถานการณ์แบบเดิม แต่ก็ยังไม่สามารถทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นได้ คุณอาจรู้จักบุคคลประเภทนี้จากชีวิตส่วนตัวของคุณ คนที่ดึงดูดเหตุการณ์แบบเดิมมาหาตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า เจอคนแบบเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา แล้วเมื่อไหร่ถึงจะทำความเข้าใจได้ เอาล่ะ จักรวาลเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมดนี้ และฉันก็ดีใจที่มีใครคอยดูแลอยู่ พวกเขาไม่สนใจว่าจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ ที่จะสามารถผ่านหนึ่งขั้นไปได้ พวกเขามีเวลาชั่วนิดนิรันดร์ แต่คุณจะอยากใช้เวลาชั่วนิดนิรันดร์เพื่อบทเรียนเล็กๆน้อยๆอย่างนั้นหรือ ขณะที่คนอื่นๆขึ้นชั้นมัธยมหมดแล้ว ไปมหาวิทยาลัยกันหมดแล้ว แต่คุณยังติดอยู่แค่ป สองเนี่ยนะ แต่มันก็เป็นเจตจำนงเสรีของคุณ คุณสามารถทำได้ถ้าคุณต้องการแบบนั้น จนเมื่อคุณได้ตระหนักว่าคุณกำลังเรียนอยู่แต่ชั้นเดิมๆ สุดท้ายมันจะเริ่มเข้ามาในหัวคุณว่า โอเค ฉันไม่จำเป็นต้องทำเรื่องนี้ซ้ำสักหน่อย ฉันจะไปต่อ แล้วคุณก็ไปยังชั้นเรียนถัดไป ซึ่งอาจจะไม่ง่ายหรืออาจจะง่ายก็ได้ หรืออาจจะยากกว่า แต่อย่างน้อยมันจะต่างออกไป ไม่มีการตัดสิน คุณนั่นแหละตัดสินตัวเอง คุณตัดสินด้วยตัวเอง ว่าคุณจะมาเรียนรู้อะไร เมื่อมาสู่ชีวิตนี้ คุณกำหนดเหตุการณ์ทั้งหมดขึ้นมา ทุกคนที่นี่ล้วนพูดเรื่องเดียวกัน คุณเลือกพ่อแม่ คุณเลือกที่ที่คุณจะไป คุณเลือกที่ที่คุณจะใช้ชีวิต สภาพแวดล้อมที่คุณจะไป คุณตัดสินใจเองทั้งหมด แต่คุณก็มีที่ปรึกษานะคะ พวกเขาจะคอยช่วยเหลือคุณอยู่เสมอ พวกเขาไม่สามารถบอกได้ว่าคุณควรทำอะไร แต่พวกเขาจะช่วยเหลือคุณ พวกเขาจะบอกว่า คุณแน่ใจแล้วเหรอว่าจะทำแบบนี้ หากมีบางคนบอกว่า อ้อใช่ ฉันอยากกำจัดทุกอย่างไปในคราวเดียว ฉันจะตัดกรรมทั้งหมด นี่คุณจะตักอาหารให้เต็มจานแบบนี้จะดีเหรอ ใช่ ฉันจะกำจัดมันทั้งหมดในคราวเดียว โอเค งั้นเราจะอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือคุณ แต่มันก็คงจะยากสักหน่อย เพราะมีพวกเราหลายคนที่ใช้เวลานานเกินไป จึงจะสามารถเรียนรู้บทเรียนได้ นั่นทำให้เราติดอยู่ในวงล้อแห่งกรรม เราไม่เข้าใจจนทำเรื่องผิดพลาดแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณจะไม่ได้ออกจากอะไรจนกว่าคุณจะได้เรียนรู้บทเรียน และคุณก็เรียนรู้แต่บทเรียนเดิมๆ กับผู้คนเดิมๆที่เล่นบทบาทที่ต่างกันออกไป คุณเป็นสามีในครั้งนี้ คุณเป็นภรรยาในครั้งนี้ หรือคุณเป็นแม่เดี๋ยวฉันจะเป็นลูกให้ บางทีเราจะคิดออกได้เองว่ามันคือวงล้อแห่งกรรม มีอยู่เรื่องหนึ่งที่พระเยซูได้สอนเรานั่นก็คือ วิธีที่จะออกจากวงล้อแห่งกรรม ที่ทำให้เราเอาแต่วนอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ขึ้นสู่ด้านบน ดังนั้นเขาจะมาเพื่อแสดงให้เราเห็นวิธีการหลุดพ้นจากวงล้อแห่งกรรม และแน่นอนมีเพียงทางเดียวเท่านั้นนั่นก็คือผ่านทางความรัก ความรักคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ต้นกำเนิดมี ต้นกำเนิดคือความรักอันบริบูรณ์ และนั่นคือทั้งหมดที่สามารถสอนทุกๆคนให้รับรู้ได้ ชีวิตบนโลกอาจเป็นสิ่งที่ยาก เป็นสิ่งที่ยากลำบากที่สุด เป็นดาวเคราะห์ที่ลำบากที่สุดในจักรวาล หนาแน่นที่สุด หนักที่สุด เมื่อคุณลงชื่อเพื่อมาที่นี่ พวกเขาล้วนชื่นชมคุณเป็นที่สุด นั่นเพราะต้องใช้ความกล้าหาญมากๆที่เดินทางมายังโรงเรียนแห่งนี้ มีพวกเราส่วนใหญ่ติดอยู่ที่นี่และหมุนไปเรื่อยๆ ผ่านไปกี่ร้อยกี่พันชาติ ที่เราไม่ได้ไปไหน แล้วก็มีสามคลื่นของอาสาสมัครได้เข้ามา ในฐานะของพลังงานอาสา พลังงานของพวกเขาเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก เพื่อช่วยพาพวกเรากลับไปยังสวรรค์ เพื่อช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง มันจำเป็นต่อการยกระดับทั้งหมด พวกเราไม่สามารถทำกันเองได้ เราผู้คนที่ติดอยู่ในวงล้อแห่งกรรม ไม่สามารถทำได้ พวกเขาจะติดอยู่ในโลกเก่าและถูกทำลายไป คลื่นลูกแรกของผู้อาสา ฉันคิดว่ามันเริ่มต้นตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง ผู้ที่เกิดหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า และมีบางคนบอกว่าพวกเขาล้วนมีลักษณะที่เหมือนกัน พวกเขาจะอยู่ในช่วง หกสิบ ต้นๆ ซึ่งเป็นไปได้ บางคนบอกว่าพวกเขาถูกส่งมาเพื่อเป็นผู้บุกเบิก เพื่อทดสอบน่านน้ำ เพราะเขาบอกว่าได้ทดลองมาแล้วทั้งหมด สาม ครั้ง ครั้งก่อนเราไม่สามารถหามวลวิกฤตได้ มันเลยไม่ได้ผล แต่ตอนนี้สามารถหาได้แล้ว มีผู้อาสาสมัครหลายแสนคนได้เข้ามาที่นี่ เราได้เริ่มต้นแล้ว เพราะมีมวลวิกฤตเพื่อช่วยโลกได้ นั่นเป็นสาเหตุที่เราเคลื่อนไปสู่มิติอื่น แต่คลื่นลูกแรกเป็นผู้ที่อยู่ในช่วงอายุเดียวกัน พวกเขาไม่ได้อยากมาที่นี่จริงๆหรอก พวกเขาไม่ชอบที่นี่ พวกเขาไม่เข้าใจเรื่องความรุนแรง ทำไมผู้คนถึงได้ทำร้ายกันและกัน ทำไปเพื่ออะไร พวกเขาไม่เข้าใจในสภาวะอารมณ์ โดยเฉพาะอารมณ์ที่รุนแรง อารมณ์เหล่านั้นทำให้พวกเขาหวาดกลัว พวกเขาไม่เคยมีประสบการณ์ชีวิตบนโลก พวกเขาถูกโยนลงมาสู่ความยุ่งเหยิงเหล่านี้ และพวกเขาก็พูดอยู่ตลอดว่าอยากกลับบ้าน ไม่ชอบที่นี่เลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบ้านอยู่ที่ไหน แต่รู้ว่ามันไม่ได้อยู่ที่นี่ และฉันก็ได้รับอีเมลเป็นพันๆ ถ้าฉันไม่ได้ตอบกลับไปต้องบอกก่อนว่าฉันอ่านมันนะ แต่ไม่สามารถตอบได้ทั้งหมด ในหลายๆอีเมลนั้น ผู้คนพากันพูดว่าฉันจำตัวเองได้ในตอนที่เป็นเด็กเล็กๆ ยืนอยู่ในห้องครัว และพูดกับแม่ว่า แม่คะ หนูอยากกลับบ้าน แม่บอกว่าลูกก็อยู่บ้านแล้วนี่นา ไม่หรอก ไม่ได้อยู่ พวกเขารู้ว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านและไม่มีความสุขเอาเสียเลย มีอยู่หลายคนที่มาในคลื่นลูกแรก ได้พยายามปลิดชีพตัวเองเพื่อหนีออกไป พวกเขาไม่มีความสุขขนาดนั้น และหนังสือเล่มแรกที่ฉันเขียนเรื่องนี้ก็คือ Keeper the Garden ผู้ดูแลสวน ตั้งแต่ในช่วงปี แปดสิบ ตอนที่ฉันพบเรื่องนี้ครั้งแรก ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่เดี๋ยวนี้มีหลายต่อหลายคนก็มาเล่าเรื่องเดิมให้ฉันฟัง คลื่นลูกที่สองนั้นง่ายกว่า พวกเขาเป็นคนที่อายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี บางคนก็อายุ สี่สิบ เป็นช่วงอายุราวๆนั้น บางกลุ่มก็ทับซ้อนกัน บางคนบอกว่าฉันมีลักษณะแบบนั้นแต่ไม่ได้อยู่ในช่วงอายุเหล่านั้น คลื่นลูกที่สองเดินตามรอยคลื่นลูกที่หนึ่ง พวกเขาทำสิ่งต่างๆได้ง่ายกว่านิดหน่อย ฉันถามพวกเขาครั้งหนึ่งว่าทำไมคลื่นลูกแรกถึงได้ยากจังเลย เขาบอกว่าต้องมีคนที่มาเปิดเส้นทางก่อน เป็นผู้บุกเบิก เป็นผู้สร้างเส้นทางให้แก่ผู้อื่นเพื่อผู้ที่จะตามมาทีหลัง นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงได้ยากกว่า เพื่อที่คลื่นลูกที่สองจะได้เข้ามา พวกเขาคือสิ่งที่ฉันเรียกว่าผู้สร้างเครื่องกำเนิดพลังงานที่มีเสาอากาศ พวกเขามาอยู่ที่นี่เพื่อการรับพลังงานและส่งพลังงานไปยังคนอื่นๆทั้งหมดบนโลก และส่วนหนึ่งของลูกค้าที่เข้ามา พวกเขามีรายการคำถามที่เตรียมเอาไว้ คำถามหลักๆซึ่งฉันเรียกว่าคำถามสากลที่เหมือนๆกันก็คือ ฉันมาที่นี่ทำไม ฉันควรทำอะไรต่อไป เมื่อฉันเจอผู้ที่ถามคำถามว่าฉันมาที่นี่ทำไม ฉันมักจะตอบว่าพวกคุณมาเพื่อสร้างพลังงาน พวกคุณมาเพื่อกระจายพลังงาน พวกกลุ่มคลื่นลูกที่สองสามารถเดินเข้าไปกลางห้างสรรพสินค้า และส่งผลกระทบให้กับทุกคนที่เขาติดต่อได้ทั้งหมด พวกเขาทำไปอย่างไม่รู้ตัว แต่มันส่งผลกระทบต่อทุกคนที่เขาติดต่อ นั่นเพราะเขาได้รับพลังงานมาเพื่อช่วยในการเปลี่ยนแปลงผู้คน และเพิ่มการสั่นสะเทือนให้แก่โลก นั่นเป็นเหตุผลที่เขาอาสามาทำงานนี้ พอพวกเขาถามว่าฉันควรทำอะไร พวกเขาบอกว่าคุณไม่ควรทำอะไรสักอย่าง แต่คุณควรจะเป็นใครมากกว่า มีผู้ชายคนหนึ่งพูดว่า แต่ผมอยากทำอะไรสักอย่าง คุณกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่แล้วล่ะ โดยการเป็นตัวคุณ แต่ก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้น นั่นก็คือ พวกเขาควรต้องกระจายพลังงานให้แก่ผู้อื่น แต่พวกเขากลับไม่ชอบคน พวกเขาชอบอยู่บ้าน อยู่กับตัวเองคนเดียว คลื่นลูกที่สองหลายคนอาศัยตามลำพัง ทำงานอยู่ที่บ้าน พวกเขาไม่ปรารถนาที่จะออกไปนอกบ้านเพื่อเจอผู้คน พวกเขาไม่ชอบพลังงานของคนอื่น หลายคนไม่แต่งงาน ใช่ค่ะ คลื่นลูกแรกและคลื่นลูกที่สองหลายคนไม่แต่งงาน ไม่มีลูก เพราะการมีลูกก็คือการสร้างกรรม และเมื่ออาสาสมัครเหล่านี้มายังโลก พวกเขามีสิ่งที่มาปกคลุมร่างกาย ปกคลุมวิญญาณตัวเองเอาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาสะสมกรรมเพิ่มขึ้น เหมือนมันกระเด้งออกไป เพราะว่าพวกเขาไม่อยากติดอยู่ที่นี่ ทำงานของเขาและจากไป พวกเขามาที่นี่เพื่อช่วยเหลือ คลื่นลูกที่สองมาอยู่ที่นี่เพื่อสร้างพลังและช่วยเหลือผู้อื่น ส่วนคลื่นลูกที่สามแน่นอนว่ามันคือเด็กๆ เด็กใหม่ๆที่เข้ามาที่นี่ ดี เอ็น เอ ของทุกคนได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้ว มันเป็นส่วนหนึ่งของการยกระดับไปสู่โลกใหม่ ดี เอ็น เอ ของทุกคนที่กำลังเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนนี้คนที่อายุสูงวัยจะประสบกับความยากลำบากในการปรับตัวด้วย เพราะคนที่เป็นเด็กอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว ดี เอ็น เอ ของพวกเขาเป็นไปในแบบที่ควรเป็น เมื่อพวกเขาเข้ามาพวกเขาก็ก้าวหน้าเป็นอย่างมาก พวกเขาอยู่ที่นี่อยู่แล้ว เด็กๆก็คือคลื่นลูกที่สาม แต่สำหรับผู้อื่นนั้นคุณต้องตามให้ทัน ฉันบอกว่ามันเป็นกระบวนการในแบบค่อยเป็นค่อยไป เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบเรื่อยๆ และหลายคนโดยเฉพาะผู้สูงอายุ ถ้าพวกเขารับมือกับมันไม่ได้ก็ต้องจากโลกนี้ไป เพราะตอนนี้พลังงานได้เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว พวกเขาเคลื่อนที่ได้รวดเร็วกว่าเดิมหลายเท่านัก เอาละครับ เนื้อหาในคลิปก็จบลงตรงนี้นะครับ หวังว่าจะช่วยปลุกอะไรบางอย่างในตัวคุณขึ้นมานะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วย สวัสดีครับ